โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบปี 59 เขาให้เราหาค่าของลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางลบนะครับ มาดูที่โจทย์กันนะครับ จะมีจุดที่น่าสนใจอยู่ 2 จุดนะครับ จุดแรกก็คือตรงนี้ตัวส่วนนะครับจะติดรากที่3นะครับ แต่ว่า เจ้าเลข2เนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันไม่ได้ติดรากที่ 3 ด้วยนะครับ เราก็ลองมาจัดรูปดูซิว่า ถ้าลองให้มันเป็นรากที่ 3 เหมือนตัวหลังเนี่ยมันก็จะเป็นรากที่ 3 ของ 8 ถูกไหมครับ ดังนั้นตอนนี้ตัวส่วนของเรากลายเป็นรากที่ 3 ตัวหน้า ลบด้วยรากที่ 3 ตัวหลัง การจะถอดรากที่ 3 ได้ ก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น ตัวหน้ากำลัง 3 ลบตัวหลังกำลัง 3 ถูกไหมครับ ดังนั้นโจทย์ในข้อนี้เราต้องใช้ สูตรผลต่างกำลัง 3 ในการแยกตัวประกอบ นะครับ หรือคูณเข้าทั้งเศษทั้งส่วน โอเค ตรงนี้ใครพอได้ไอเดียแล้วนะครับ อาจจะกดหยุดคลิปไปลองไปทำเองต่อ ก่อนก็ได้นะครับ ต่อมา จุดสังเกตที่2นะครับ ตัวเศษนะครับติด absolute ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับข้อมูลที่โจทย์ให้ที่ค่าของ x เนี่ยมันเข้าใกล้ 2 ทางลบ นะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยการถอดค่า absolute เนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 กรณีถูกไหมครับ ขึ้นอยู่กับว่าผลลัพธ์ด้านในเนี่ยเป็นค่าลบหรือค่าบวก เป็นค่ามากกว่าเท่ากับ 0 หรือว่าค่าน้อยกว่า 0 แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่า x กำลัง2ลบ x ลบ2เนี่ย มันเป็นลบหรือเป็นบวกนะครับ แต่มีเงื่อนไขมาช่วยคือค่าของ x เนี่ยมันเข้าใกล้ 2 ทางลบนะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้มาทำก่อนนะครับ อ่ะ โอเค พิจารณา absolute ของ x กำลัง2ลบ x ลบ2นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางลบ นะครับอ่ะ ก็ดูครับ ดูด้านในก่อนเลยนะครับ x กำลัง2ลบ x ลบ2เนี่ยลองแยกตัวประกอบดูซิแยกได้ไหม ก็จะแยกได้เป็น x ลบ2คูณ x บวก1นะครับ จากนั้นลองสร้างเส้นจำนวนขึ้นมาเพื่อ พิจารณานะครับ ค่าของแต่ละช่วงนะครับอ่ะ ใส่เลขอะไรดีนะครับ ลองใส่เลขที่ทำให้ สมการนี้เป็น 0 นั่นก็คือ x จะต้องเป็นลบ1นะครับ หรือ x จะต้องเป็นเลข2นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง สมการเป็น 0 ทันที คราวนี้จะสังเกตเห็นว่า เส้นจำนวนที่เราเขียนเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ช่วง แต่ละช่วงให้ค่าผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน อาจจะให้ค่าเป็นบวก หรือให้ค่าเป็นลบก็ได้ เราไม่รู้ว่าช่วงไหนเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วแต่ละช่วงมันจะให้สลับกันนะครับ คราวนี้นะครับจากข้อมูลที่โจทย์ว่า x เนี่ยมันเข้าใกล้ 2 ทางลบ หมายความว่าอะไร หมายความว่า x มันมีค่าน้อยกว่า 2 แต่มันก็เกือบจะถึงเลข 2 แหละนะครับ พอ x น้อยกว่า 2 แต่มันเกือบจะถึงเลข 2 เราก็มาดูซิว่ามันควรจะอยู่ในช่วงไหน แน่นอนครับ มันต้องอยู่ในช่วงที่ 2 แน่นอนนะครับอ่ะแปลว่าอะไรนะครับ ให้เราลองสมมุติค่า x เนี่ยเป็นเลขอะไรก็ได้ ที่อยู่ในช่วงที่ 2 เอาเลขง่ายๆ คิดน้อยๆนะครับ ในช่วงนี้มีเลขเดียวคือเลข 0 คิดง่ายสุดละ 1 ก็ง่ายนะ แต่ 0 ง่ายกว่าอ่ะให้ x เนี่ยเท่ากับ 0 ไป นะครับ แล้วลองเช็คผลลัพธ์ดูซิ อ่ะให้ x เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ x ลบ2ก็จะกลายเป็น 0กำลัง2ลบ0ลบ2มีค่าเท่ากับลบ2ซึ่งพบว่ามัน ติดลบนะครับ น้อยกว่า0ติดลบนั่นแหละ แปลว่าผลลัพธ์ในช่วงที่2นะครับ เป็นลบทั้งหมด ผลลัพธ์ในช่วงที่ 1 เป็นบวกทั้งหมด ผลลัพธ์ในช่วงที่ 3 เป็นบวกทั้งหมด แต่เราไม่สนใจ เราสนใจช่วงที่ 2 ช่วงเดียว นะครับ เพราะว่าลิมิต x เข้าใกล้ 2 ทางลบ เอาแค่ช่วงนี้ช่วงเดียว สรุปแล้วค่าใน absolute ข้อนี้ติดลบนะครับอ่ะดังนั้น เมื่อเราต้องการถอดค่า absolute ที่ผลลัพธ์ด้านในติดลบนะครับ ก็จะต้องนำลบเข้ามาคูณก่อน 1 ครั้งนะครับ แล้วค่อยถอด absolute จะเท่ากับลบคูณกับ ในวงเล็บ x กำลัง2ลบ x ลบ2แบบนี้ จะเอาลบเข้าไปคูณก็ได้นะครับ หรือทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ โอเคนะครับ เราพิจารณาด้านบนเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาค่าที่เราทำได้เนี่ยเข้าไปแทนในลิมิตกันนะครับ อ่ะ จากโจทย์นะครับ ค่าของลิมิตจะเท่ากับ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางลบนะครับ ด้านบน นะครับ ถอด absolute แล้วนะครับ ก็จะเป็นลบของ x กำลัง2ลบ x ลบ2นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตแยกตัวประกอบออกไปเลยแล้วกันนะครับ พร้อมๆกันไปเลย อ่ะแล้วก็ตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนนะครับ อย่าลืมว่าเราเปลี่ยน 2 เป็นรากที่ 3 ของ 8 ไปแล้วนะครับ ลบ รากที่3ของ x กำลัง2ลบ x กำลัง2บวก4นะครับ ซึ่งเราจะขอเรียกว่ารากที่3ตัวหน้ากับรากที่3ตัวหลังนะครับหน้ากับหลังละกันขอเรียกว่าหน้ากับหลังนะโอเคอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าเราจะต้องใช้ ผลต่างกำลัง3นะครับแสดงว่าเราจะต้องทำอย่างก็ได้ให้รากที่3มันกลายเป็นกำลัง3ให้ได้เพราะค่ามันเพิ่มขึ้นใช่ไหมดังนั้นนะครับต้องมีการนำไปคูณนำอะไรสักอย่างไปคูณเข้านะครับใส่วงเล็บรอไว้เลย เนื่องจาก2ตัวนี้นะครับมันคือหน้ากับหลังมันคือหน้าลบหลังเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคูณเข้าก็คือหน้ากำลัง2บวกหน้าหลังบวกหลังกำลัง2นั่นเอง คูณเข้าไปนะครับ หน้ากำลัง2ครับก็เป็น รากที่3ของ8ยกกำลัง2นะครับ ลบบวกครับบวกขอโทษบวกด้วย หน้าคูณหลังนะครับก็คือรากที่3ของ8คูณกับหลังคือรากที่3ของ x กำลัง2บวก4นะครับ แล้วก็บวกด้วย หลังกำลัง2ครับก็คือ รากที่3ของ x กำลัง2บวก4ทั้งหมดยกกำลัง2ปิดวงเล็บนะครับเวลาคูณนะครับเอาอะไรคูณเข้าไปก็ตามนะครับล่างได้บนก็ต้องได้ด้วยคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับสำคัญมากๆนะครับ จะเพิ่มอะไรไปให้เพิ่มทั้งหมดนะครับ ยุติธรรมนะครับต้องแฟร์โอเคคูณเข้าทั้งเศษและส่วนแล้วนะครับก็ เอามาจัดรูปต่อนะครับในบรรทัดต่อไปเราจะทำอะไรนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็เท่ากับ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้2ทางลบนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเขียนเศษส่วนก่อนมาดูตัวล่างก่อนนะครับเพราะว่ารอบนี้ตัวล่างคือตัวเอกของเรา ตัวล่างเนี่ย หน้าลบหลังคูณหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะได้เป็น หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามใช่ไหมเราเขียนผลลัพธ์เลยครับจะได้เป็น หน้ากำลังสามก็คือรากที่3ของ8ยกกำลัง3ลบกับ หลังกำลัง3ก็คือ รากที่3ของ x กำลัง2บวก4ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับแบบนี้ซึ่งพบว่ามันสามารถ ตัดทอนนะครับรากที่3กับ ยกกำลัง3เนี่ยทิ้งได้นะครับ โอเค ถึงตรงนี้บางคนจะสงสัยว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยน2ให้เป็นรากที่3ของ8ก็ได้นะครับถ้าเรามีประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าที่ครูเปลี่ยนให้ดูก็เพราะว่าจะได้มองเห็นภาพชัดๆว่ามันติดรากที่3ทั้ง2ตัวนะ โอเคเนาะ ต่อไปครับด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยเราจะขอนำลบเข้าไปคูณในวงเล็บด้านหน้าละกันนะครับเพื่อ จัดรูปนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันต้องคูณเพื่อมันจะได้ตัดกับตัวล่างได้นะครับซึ่งตรงนี้มันมาจากประสบการณ์นะครับทำไปเรื่อยๆจะสังเกตเห็นว่าต้องควรเอาไปคูณตัวไหนนะครับเอาลบเข้าไปคูณนะครับก็จะได้เป็นลบ x บวก2นะครับซึ่งมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมลบ x มันติดลบอ่ะเราลองสลับกันนะครับก็จะเป็น2ลบ x แบบนี้ ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็คูณกับ x บวก1นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเราคูณเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับก็แค่เขียนมันไว้เหมือนเดิมนะครับก็อาจจะเปลี่ยนตัวเลขบางตัวเช่น รากที่3ของ8กำลัง2เนี่ยมันก็คือ2กำลัง2ก็คือ4ถูกไหมเราก็เปลี่ยนเป็นเลข4ก็ได้นะครับ แล้วก็รากที่3ของ8นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นเลข2ก็ได้ แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับแค่นี้แหละนะครับไปต่อครับเท่ากับ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้2ทางลบนะครับเขียนตัวส่วนครับยาวๆลากไว้ก่อน ต่อมานะครับดูด้านล่างนะครับตัวส่วนนะครับก็จะเป็น8ลบ x กำลัง2บวก4สำคัญมากครับพอเราถอดรากที่3คือเอามาตัดทอนกำลัง3แล้ว อย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ ด้วยเพราะว่าถ้าไม่ใส่ค่าของมันจะเพี้ยนไปนะครับเครื่องหมายจะผิดได้ แล้วลองลบเลขให้เรียบร้อยก่อนกระจายเข้าไปนะครับกระจายลบเข้าไปปึ๊บปึ๊บ เอาวงเล็บออกก็จะกลายเป็นลบ x กำลัง2ลบคูณบวก4ได้ลบ4แบบนี้ แล้วก็8ลบ4ได้เหลือ4ใช่ไหมครับ8ลบ4เหลือ4ใส่4ไว้แบบนี้ จากนั้นนะครับดูต่ออีก4มันคือ2กำลัง2จัดรูปได้ และเห็นไหมครับว่ามันคือหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2สามารถแยกโดยใช้สูตรผลต่างกำลัง2ได้ก็คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับแยกได้อีกนะครับตรงนี้ เป็นหน้าลบหลัง คูณ หน้าบวกหลัง โอเค นะครับเวลาทำพยายามใช้ดินสอนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เลยเราเขียนทุกอย่างหมดเลยมันเยอะมากนะครับเขียนไปลบไปแก้ไปค่อยๆทำได้นะครับตัวบนลอกมาเหมือนเดิมครับ ด้วยความขี้เกียจนะครับเรา ก๊อปเลย แบบนี้ เห็นอะไรไหมครับ เห็น2ลบ x ไหมครับ จะพบว่า2ลบ x สามารถตัดทอนได้นะครับ ซึ่งมันตัดทอนกันได้เป็นผลมาจากที่เรานำลบตัวนี้เนี่ยเข้าไปคูณไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งมันมาจากประสบการณ์และการสังเกตนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนอาจจะไม่คูณก็ได้นะทำไปเรื่อยๆ แล้วค่อยสังเกตเอาตอนท้ายก็ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำการแทน x เป็น2นะครับ ก็เท่ากับเมื่อแทน x แล้วลิมิตก็ไม่ต้องเขียนนะครับ วงเล็บแรก x บวก1ก็เป็น2บวก1นะครับ ก็เป็น3คูณกับ4บวก2คูณ รากที่3ของ x กำลัง2บวก4นะครับ ก็คือ2กำลัง2บวก4ก็เป็น8รากที่3ของ8ก็เป็น2นะครับ บวกด้วย ตัวหลังครับ รากที่3ของ x กำลัง2บวก4ก็คือรากที่3ของ8รากที่3ของ8ก็คือ2แล้วก็กำลัง2ตอนท้ายก็เป็น4นะครับเราเขียน2กำลัง2ไว้ก็ได้แบบนี้ แล้วก็ตัวส่วนนะครับ อย่าลืมเขียน2บวก x นะครับ2บวก x ก็คือ2บวก2ก็จะเป็น4นะครับ คิดเลขครับ ในวงเล็บใหญ่ก็คือ4บวก4บวก4 4 3 12 12ตัดกับ4ได้3 3คูณ3ด้านหน้าเป็น9สรุปแล้วข้อนี้นะครับลิมิตของข้อนี้มีค่าเท่ากับ9นั่นเอง หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ